อ่ะ นะคะเว้าเรื่องบุญกฐินสู่พี่สู่น้องมาฟัง นะคะว่าบุญกฐินผู้ใดสร้างก่อนสร้างอยู่บอนหนแห่งเมืองใด อ่ะบอนใดใดกะสิเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะนะคะ ขออนุญาตบาดคำผู้มักฟ้อนจักหน่อยจังค่อยฟ้อนสาวเดียว เอาล่ะนี่เพิ่นจังมาบุญได้บุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองสลาบุญปันเขาเกี้บุญผีกินน้ำ บุญฟังลำมหาชาติ บุญในบุญบุญขาดได้สาวนังน้องจังเสียว บุญพลาบาเสา เสียว อายเป่าเป่า เสียวอายเป่าเป่า เมื่อนอนเออ แล โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ เอาละฮะนี่จังมาพ่อเมื่อเดือนสิบเอ็ดก้อยลงม้อยสิบครับออกพรรษาลึกล้ำประสงค์เจ้าเกินวัน นับตั้งแต่มือนั้นสิ้นเขตพระพรรษาปาวนาเสตตาปองล่มไขทางบุคคลพากันสั่งกองบุญมหาเลิศสัทธาเกิดแก่เจ้าบุญล้นลืนคนณบัดนี้ฉันสิลำเริ่มต้นคนก่อกองกฐินตามได้ยินของดำปองเทสนสีคำว่ามาสับนี่บนทานอันใหญ่แปลว่าเลิศก็ได้มหานี่ใหญ่หลวงคำยังหมายได้กวงแปลอีกไกลยาวกาว่าเป็นสายสักจองเมื่อเมืองฟ้าหรือบางที่แปลว่าสายสะดึงหรือกะแมนแผ่นเพิ่นเมาจังสันจำมันแน่ละคนกฐินไม้ข้างต้นหาอย่างบ่ดีมีอยู่ในหนังสือจือเอามาเว้าองค์พระสัทธาเอาไปเถาเดิมเสริมแต่งฉันได้เรียนเก็บยังแสดงให้อย่างปีหน้าบัดนี้สีลำเกี่ยวตอนทำลำแต่ข้าวกฐินสิเกิดมีตอนตูนยังมีคุณกะหงสกุณาสุดแซวคาบได้ผาทิพแก้วผาเนภายเวินมา ให้ด่าบ่ ขอบคุณเด้อไอเด้อ อ้าวพ่อแต่บินมาไกลให้หินอยู่กลางป่าผาไล่ลุดปากโห่งลงพื้นแผ่นไต ตกลงใต้ห่มไม้เขตป่าพานาสนบ่มีคนไปพบทายวันหลายมือคือว่าในข้าวนั้นมีบ้านเดินป่าพบผู้สาแผ่นลิ้วก็เลยเฝ้าลวงเอาผานั้นเป็นผาเจ้าอินทิราชสีเหลืองกาจังเปลืองปางเก็บเตาขึ้นเมื่อบ้านขั้นสีดำขันใจตนเองกะบ่ของเพราะว่าของสิ่งนั้นบ่เคยใจหมู่คนเห็นตาองค์เอกต้นต้นราชพระสัตโธ องค์พุทโธธรรมโมภูมิเหลืองขุนเก่าจังได้เอายังป่าถวายด้านมอบส่งมอบไปสงวัดกวงอารามบุญต่อมาคดจังได้สาเดาสะเทือนทั่วในทะลังจังได้มีกฐินสืบมาทุกวันนี้เป็นของมีพลาลนผลบุญอันประเสริฐเกิดกฐินแต่พุ่นคนเต่าจื้อจำตกมาฮอดบางกำเศรษฐีใหญ่ที่สามพากันปลูกวังเวียงก่อบุญหนุนตั้งคือสัตว์ทั้งยังนั้นกัดตะปูเผยแผ่เศรษฐีเด้อเที่ยงแท้คนสั่งก่อนเขา เปิ้นว่าเศรษฐีสั่งก่อนหมู่พนายแม่หาลังคนว่าเนาะ สร้างแลกเข้ากฐินเกิดสูญหายกลายไปเป็นของเหม็นเน่านุ่มมองเมากฐินน้ำกกเขาก็เลยเป็นกฐินเน่าพอเศรษฐีจำเจ้าใจหายโกรธเข้มเลยบ่เต็มเข้านั้นอากุศลเขาแสกอยู่ผู้ทำบุญก็สั่งใจให้เน่าน้องเป็นจังซี่ละพี่น้องกกเพิ่มเติมที่ก็กฐินเศรษฐีสีเน่านุ่มปางนั้นฉันจะพรรณนาให้ลุงตาป้าปูพ่อได้มูเหตุเก่าเป็นคำเบาต่อกันขอหนึ่งนั่นใช้อำนาจบังคับอีแม่เอ้ยจับคนมาทำงานบ่อยสินเงินจ้างของกฐินก็เลยห่างพ้นท่านตกต่ำและได้งำเหยียดให้หลายขอคมเองเศรษฐีให้เฟงเฟงเขียดเข่งสามานตอนที่สองอีพอตอนบอนกัดการทำขนมบอนเอาฟืนหัวฟืนบ่ไปเอาไปหักเอาแกงหัวเขามาดังไฟ มันก็เลยเป็นบาปพอ เศรษฐีมัวเมาหายอาธรรมสาโหดโทษบนหักแข้งหัวเขานั่นขึ้นคมตอนที่สามตอนบนหัวเขาต้มให้ดาประจานเขาข้อที่สี่อีแม่มีดกับเสียมยืมเขามาเพิ่นบ่เอาไปใส่หานั้นมีคนให้ขอทานมาเพิงเศรษฐีท่านเรียกหนาวันนั้นแต่งบุญกองกฐินก็เลยคุณมืดกำนำพานกายบอกขอพันอันมาเห็นแล้วเศรษฐีหาแนวขาโคกกระบือเป็ดไก่ของที่ไว้จะเลี้ยงคนนั้นเพื่อนฝูงขาหมูสัตว์มาดมุงมรณาตบันไลบังกับคนไปหามังกะทิงหรือมาใส่คนไปหามา หามังหากะทิงมาขา บัดนี้คันหาบ่ได้คือสิเอาไปประหารนั่นคือเศรษฐีเล่าเฮ็ดจังสันก็เลยบ่ได้บุญบ่ ละขั้นแม่นหามาได้ร่างมันสิปันแจกขั้นแม่นหาพ่อได้จำไม่ปาดคอพ่อแต่นายพนาเดินไปดันเดือนผ่านดาวยกยังเคลื่อนไปหน้าบ่อเศร้าพันลวงเท่าเขาเล่ากลางพงบ่มีองค์มีไม้บังกะติ้งมาไกลผ่านจังไปนอนข้างกลางไผ่ไต่ห่มเห็นแต่ลมพลวงต้องใบไม้นี่นั่นต้นไม้นั้นมีทานอารักขารักษาปวงสาขีมูโพให้ต้นในข้าวดันอินมาดนดานไห ด้านไหนบ้านไม่หูข่าวหูข่าวไปบอกเจ้าพี่น้องพี่น้องว่าเศรษฐีทานเท้าบุญสั่งบ่เต็ม บ่เต็มบุญสั่งบ่เต็ม อ้าวอันนี้เพิ่นบอกว่ากกเพิ่มเดิมที่พนาอีพ่อก็กฐินเศรษฐีสีเนานุ่มปางนั่นฉันจักพันละนาให้ลุงตาป้าปูบอนใดได้สิเว้าสู่พ่อแม่เฮาฟังกะจักอีหยังอยู่หลังจักอีหยังอยู่นาสำหรับตัวผู้ขากะบ่รู้คือกันอีพ่อเพราะว่าเกิดบ่ทันเหตุการณ์น้อแม่ผู้ขาได้ยินแต่ครูเพิ่นว่ามีสามบานะแม่ อาบัติคู่ผู้ขาเพิ่นว่ามีสาม นะ แล้วเพิ่นจังว่าข้อที่หนึ่งคือหยังข้อที่หนึ่งคือจุลกฐินพะนะแม่ อันที่สองนี่คือมัชฌิมกฐินอันที่สามคือมหากฐิน แล้วจุลกฐินนี่แปลว่าจังใด จุลกฐินนี่เพิ่นว่าเอิ้นว่ากฐินหน่อยหรือว่ากฐินแลนพะนะพ่อ เพิ่นว่าเฮ็ดให้ถูกตามคำแม่นนี่เพิ่นว่านอตามแต่ฟังมาเพิ่นว่าได้ผลาหลายกับนับหมื่นสร้างก้อนหมู่กะบ่แม่นคนอื่นสร้างก้อนคือนายจุนจังเอิ้นจุลกฐินบ่ ได้สร้างน้ำทำบุญกฐินหน่อยกฐินแลนเพิ่นว่าเฮ็ดให้ถูกตามความแม่นเฮ็ดให้แล้วไม่วันเดียวอีแม่สามัคคีกลมเกลียวทำบุญสร้างคอเริ่มตั้งแต่เก็บดอกไฟเด้อพ่อมาอิ่วมาเข็นซะได้บ่ ออกมาเป็นเส้นฝ่ายเส้นได้แล้วจังใหญ่เข้ามาตำมาท่อพ่อแต่เสร็จแล้วนอกกะจังนำมายอมแล้วจังพร้อมมาซอยกันหยิบหยิบออกมาเป็นหยังหยิบออกมาให้เป็นผ้าจีวรพ่อหยิบออกมาให้เป็นผ้าสบงผ้าสังฆาแล้วจังนำเอามาถวายสงฆ์ข้าเจ้านี่ล่ะคำเพิ่นเว้าว่าจุลกฐินตามแต่ลูกได้ยินมีมาจังสีอันที่สองเพิ่นมามัชฌิมกฐินนั่นคือกฐินกลางพนะแม่นางวิสาขาเป็นคนสร้างสร้างอยู่ในระหว่างเมืองสาวัตถีอันเมืองสาวัตถีกะจักอยู่ใส่ได้ลูกกะบ่เห็น ได้ยินแต่เพิ่นว่า แล้วเพิ่นจังว่ากฐินกลางนางวิสาขาเป็นคนสร้างสร้างอยู่ในระหว่างเมืองสาวัตถีในข้าวนั้นก็มีภิกษุสามสิบรูปแต่ละรูปว่านั้นล้วนมีความบากบั่นเข่งปฏิบัติจัดอยู่ในความสงอย่างสูงแรงกล้าตั้งจิตใจไว้ว่าสิเข้าเฝ้าองค์พระศาสดาพ่อแต่ออกพรรษาเดินทางโดยด่วนในข้าวนั้นท้องฟ้ายังปันป่วนฟ้ามืดฟ้ามัวแม่นสิเปียกเบิดตัวกับบ่ได้ย่อท้อเพราะจิตใจตั้งตัวเลยได้เฝ้าสมใจในข้าวนั้นองค์สัมมาเพิ่นจังตัดถามไป ว่าพ่อเหตุจะไหนจีวรขาดเก่าเพิ่นว่า ย้อนย่างไหลนะคะพ่อ ในข้าวนั้นองค์ ตรงทั้งสามสิบรูปกะจังพากันเล่ากราบทูลความจริงพระองค์หลิงเห็นความลำบากก็เลยหากเรียกประชุมสงฆ์เพิ่นว่ากะจักไอ้พระผงนี่พุทธานุญาตบอกให้ขาดว่ารับผ้ากฐินตามแต่ลูกได้ยินว่าออกพรรษาแล้ววิสาขานั้นแล้วได้ยินข่าวพอดีกะจังหาวิธีถวายผ้าก่อนหมู่สวัสดีพ่อ บาทนี้อันที่สามนี่เด้อคุณปู่เพิ่นว่ามหากฐินพะนะ มหากฐินนี่แปลว่ามหาเศรษฐีเป็นคนสร้างสร้างอยู่ในระหว่างเมืองกุชินาไรในข้าวนั้นพระกนับว่าหลายมีหอดหาลอยจังเบิดเปลืองไปน้อยเป้าร้องฝูงคนแต่ไผไปเป็นคนจนนี่เพิ่นไว้เขามาห่วมมีบอก แต่ไปเป็นคนจนเพิ่นบ่ให้มารวมเพิ่นให้เขามาห่วมแต่คนห่างคนมีทุกข์คือเฮาไหลหนีเหม็นกุยเหม็นสาบกองบุญเลยเป็นบาปตกแก่ฝูงม่านเพราะว่าเราทำท่านใจบ่สะอาดซ้ำบ่นำยังใส่เพชรขาดขาไก่ขางัวบาปก็เลยคุ้มหัวตายไปเป็นแข่ เนี่ยจึงมีหูปแข่อีพ่อ ละแม่นเคยเห็นบ่ละแม่รูปแค่รูปทงเพิ่นจังได้ดำลงเฮ็ดมาตลอดมีขี้เข็บแม่งอดลูบเต้าลูบแล่นลูกกะบ่จักแผนปานใดดอกอีพอ แล้วเพิ่นจังว่ากฐินนี่แปะต่อว่าคือไม้สะดึงเป็นกอบไม้มากขึงผ่าให้มันเข่งในการยิบเป้าเล็งมันกะจังท่านการบัดนี้เว้าเรื่องม่านน้ำชิงน้ำญาติองค์สัมมาเพิ่นจังได้ประกาศแก่สาธุชนว่าให้เฮาทำกุนตัวม่านให้เสือเคยเห็นกันทุกเมื่อย่ามแห่องค์กฐินนี่พ่อสมัยก่อนเพิ่นสิขุดขี้ดินเนาะพ่อเนาะน้ำขางหนทางนี่เป็นรูปผู้ยิ่งบ่ใส่ส่งใส่เสื้อกองก้นกองดากนี่แม่เห็นบ่ อ้าวเคยเห็นกันทุกเมื่อย่าแม่องค์กฐิน พันได้ขุดลูบดินเป็นหูบคนหูบดากม่านมาเห็นนั่นหากนอนอยู่น้ำดินย่าแม่องค์กฐินไปท่านไปทอดได้บทยังอดหลอดบ่มีมันมากวนบุญปลาตั้งมวนเต็มกับนับหมื่นแม่นสิอยู่บ้านอื่นมาฟังลองฟังลำพลาก็ได้นำคือกันนั่นละพอผู้เพิ่นมาซอยกอขุดถอกขุดทางผู้อยู่ขอกอยู่กลางขุดทางคอยเจ้าพลาร่วมกันเขาบ่เบาบางนิดหน่อย นิดหน่อยพวกมาฟังนางลมนางลมพลาได้ทอกันพลาได้ทอกัน เอาพี่ดอกแก้วฟอน งามงามเอื่อยงามงาม ฮัดให้น้องเด้อ ฉะนั้นแล้วเรียกว่าพี่น้องชาวบ้านพ้นแผ่นของเฮา เหตุตือเกียรติขีดตือข้อง มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน สร้างบุญมหากฐินสามัคคีขึ้นมาแล้วเหตุตือเกียรติตือข้องสมควรสิได้รับการยกย่องสรรเสริญเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกให้หลานรุ่นหลังย่องพี่น้องบ้านพ้นแทนพี่น้องไก่พี่น้องไก่เฮาสมควรเหลือเกินเนาะแม่เนาะ แม่นว่า คุณนายแม่นว่า คุณนายก็ต้องเอาถอนฟังก่อนอีกก่อนฟังเอาถอนนี้ฟังก่อนอีกก่อนฟังก็สิยกย่องจะล้อขึ้นส่งเสริมมือนี่เริ่มขันยาพอทำบุญมือ เริ่มยาแม่ทำบุญสลาทุนลงลายกายของน้องหลุดพร้อมนั่นเดือพร้อมกับตนเมียเงา เมียเงาภรรยาเมียมิงสิงนั่นล่ะสิงกับบวนลูกเต้าเขาพร้อมความนำนับว่าดีกะไว้น้อยเลิศลำเลิศลำที่ลำผ่านมาเราจะเป็นกุศลผลทานยากคนที่ทำได้ ทำได้ดีแล้วใจใส่ยิง ใส่ยิงไปจริงจังตั้งต่อก็นั่นล่ะก็เป็นผลขึ้นได้ใส่เรื่องมุงยังทุกสิ่งเบื้องสิ่งเบื้องกระบวนเครื่องกองปุ่นเป็นมอนหมุนลิงไล่เสียสนามีพร้อมมีพร้อมนำเป็นจำทำสางทำสั่งมหาบุญล้นหมู่เป็นขันมากเป็นขันผู้บริขันมาต้องต้องหล่อนสู่อันพาไตรนั่นวันตะยังฟีฟีพระไตรนั่นวันตะยังฟีฟีเป็นของดีเป็นสุขอีพอลุงเราสื่อถือได้แม่ถือว่าเป็นของมันของมันนี่ท่านไปแจกใจจังแม่นเล่าดิสนอดีหลายดีหลายมิสัตถ้าแกกะอาหาได้สู่แนวสนเจ้าเกี่ยวไปยังงูไต่ไผเด้อพอไผบ่ลงตุ้มสูงซ้ำเล่าพอดีมีเด้อแม่มีแต่ของงำลวนงำลวนละคงทุ่มกัดกาผาสังกาหอตุ้มคุ้มไว้แห่งใจ เครื่องที่ใช้กันในระหว่างทำทานเครื่องที่ใช้ในระหว่างทำทานเป็นอาหารของกินสีใจไปเป็นตังแม่นสีเบิดกาไว้น้อยอย่างนั้นอย่างนั้นท่านไปบ่ได้ชมสมแล้วล่ะสมเล่าเป็นผู้กว้างปึงมันเพิ่งพาอาสัตถ้ากาใจสีแหวนสัต กาใจใสคือแหวนอยู่ในเอเรและเกตไตไปสั่งบอกคือยังที่ซื้อ ที่ซื้อกับมิตรกาชุมสุขกับฝูงคนเอามาทานมาทานบ่หัวละมีแนวเก็บผู้ใดเด้มาพอมาพอสิย่อมือส่งสื่นงานผู้ใดกับบ่คึกบ่คืนบ่คืนป่านเจ้าแตงแผงส่วนไฟปากกามีทางแกงแกงแจงแกงดีก็จะพายุโอ้ยน้าแม่เป็นตาหูตาใสวังไว้ยังมีขานวันนั้นนี่บาลาดีลำยิงนี่น้าแม่ดาวว่าดิ่งอยู่ฟ้า อยู่ฟ้าสิเป็นม่านอยู่เย็นดาได้เว้นตุ่มไก่แก่หูยาได้เว้นตุ่มไก่แก่หูขยาคู่ในวัดเรามีของสัตว์ไผ่ดาพอไผ่ผู้ท่านของคามของกามาเงินละคำขัดกาบาทจะเกิดชาติหน้าที่เป็นละเจ้าแผ่นดินท่านปาสีนแก่ปาติขาหกท่านปาสีนแก่ปาติขาหกบาทจะตกไปรุ่นเรามีเงินล้านข้อสาจันกาสีโนสอนไว้สอนไว้ว่านี่ก็ยังว่าท่านั่งเมปาริสุทางนิพพานังปาลามังสุขัง ขังฉันสิแปลให้ฟัง ให้ฟังอาจำเอาเรือบ่ถ้านั่งนั้นกะสิโนแปรโต แปรโตซึ่งว่าผลกันท่านไม่นั่นละแม่นั่นเป็นสถานะของเขาหมู่ให้ส่วนเนื้อพอส่วนปาริสุทั้งใด ทั้งใดเป็นส่วนจบที่ส่วนปารานันตีหนทางบางนานี่พระนางนั่งนิรวันเป็นแก่นเป็นแก่นสุขังเป็นแดนสวยสุขยังยิ่ง ยังยิ่งเกินนั่นบ่มีพระเก้าสี่ขันไว้ว่าจะเลิกละเก้าสี่ไว้ว่าจะเลิกขอให้ตึกตามเอาจะสุมีวันเว้นเป็นคนไหนนี่หาเราพอเพิงเป็นคนไหนนี่หาเราพอเพิงจังสิถึงสันฟ้าเห็นหน้าหมู่พมสมเพิ่นเบานิทานเรามาโดนสมเพิ่นเบานิทานเรามาดุนเพิ่นอยากให้ฝูงคนพากันสเกคิดบางแน่คิดบางดาวพระเวทพระเวทกับนางอธิษฐานกันนาสาลีบุตรีในอ่อนให้พระพรหมนี่ละกันขอดงอนขอดงอนแล้วก็ยังได้ผลบุญเกิดชาติรุ่นยังได้เป็นพระเจ้า พระเจ้าสอนมาที่นางเงา นางเงาพิมพ์มาก็ยังว่าปุ่นพระลาทรงอยู่ไปสู่ขึ้นเลือนหลัง เลือนหลังไปสู่ขึ้นเลือนหลัง อ่า พี่น้องเฮาเฮ็ดถึกเหตุขีดถึกข้อ ขอให้พลากุศลสนิทจงมาตอบสนองพี่น้องให้ลำลำรวยรวยยาวนิทานหาปลงว่าเฮา อาฟอนเอ้ยฟอน ทำบุญหาภัยก็เอ้ย อาสาธุเด้อเงินลอยนี่พี่ดอกแก้ว มอบให้แม่บัวสี บุตรสี นามโยธา ขอให้คุณแม่ได้รับเด้อแม่เด้อ เอื่อยเรามาโฮมใส่กองถิน จ้า ค่ะ สาธุเด้อพี่ดอกแก้วเด้อค่ะ ฟังละนิทานเถิดนะ ฟังละนิทานเถิดนะคนตาอย่าเพิ่งรำคาญ ตั้งใจฟังสนุกสนาน ตั้งใจฟังสนุกสนานฟังนิทานตำนานสนุกใจ ฟังไหลมีคำไม้ฟังไหลมีคำไม้หญิงและชายรักกันชอบกันพ่อผมลิขิตบันดาลพ่อผมลิขิตบันดาลเมื่อนิทานตำนานแต่เก่าก่อน นอนแล้วก็ยังคิดถึง นอนแล้วก็ยังคิดถึงหวนกันทุกวันเวลาผู้รู้นางอัวนี่นะผู้รู้นางอัวนี่นะรักกันมาเป็นเวลานมนาน นานจะใจลุ่มหลง นานจะใจลุ่มหลงรักมันคงไม่เคยลืมคำสองคนละสมจิตสมจำสองคนละสมจิตสมจำรักเป็นอาอมตะจริงๆ จ้า จ้าสาธุสาธุเอ่ย คุณพ่อสมบัติบุญรักษา ศีลรักษา สีอ๋อคุณพ่อสมบัติศีลรักษา สาธุเด้ออีพ่อเอ้ย นะคะจงไปหอดจอดถึง เอาอันนี้สิทาก็เรื่องสาวสามังไก่ตังเก้าเรื่องสาวสามังไก่นั่งงามไหลไหลจะคุณละงากละงากญาติกันแข่งแข่งแต่ว่าได้อันมามาน้ำปองน้ำปองมาปองเขาใส่ เขาใส่หักแล้วบ่ได้ บ่ได้ความสนนมหิวเสาเบาเอ้ยก็เลยบ่รู้เรื่องรู้เรื่องว่าแม่สั่งกันบุญสาบอันปิดทางชีวิตชีวิตปยังน้ำกันได้เป็นพอใจนี่แม่นั่งสองอ่านเคยมีสาบานและสัญญาไว้ว่า ไปว่าไปว่าได้บุตรีได้บุตรตาทั้งสองไปกำไปกำมามานี่มันเจ้าเราสันละบะทางแม่น้องแม่น้องในระวังถือผ้าเลยไปหาแม่นไปยามไปยามแม่กูรู้เท่าเข้ายังมาหนาน้ำกันละบ่เกียง บ่เกียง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 แตกย้อนบักเกียงบักเกียงแนวสมเมื่อวันแม่นางอัวกะตานกะตานออกปากก็กินคำได้ยินแล้วคือคำยินการยินกะละแม่ครูรู้เอายามาเอาเหนียวแม่งละอ่อนแต่ปวดเดี๋ยวได้กะบ่ไอ้ซิมเบิง ซิมเบิงซิมเบิง ซิมเบิงซิมเบิงเอาไปดังสองไปกำ ไปกำไปกำมาทั้งทาดาน้ำสองไปกำไปกำมาตัดขาดสัญญาได้ลูกมาอยู่ทางเมืองไกล เมืองไก่เม็นนงนั่งอ้วตัวห้องน้องสาวงามสาวสาสาวสาวกุลูใหญ่แก่กาแก่กาคือดัง เป็นนุ่มนั้นสุดรอพอดีเป็นนุ่มนั้นสุดรอพอดีพูดจาปฏิปากหวานปัดกล้วยส่วนกันด้วยซุ่มสายเป็นบ่าวเป็นบ่าวคือสาวทั้งบ้านทั้งบ้านมีมากกี่ไป ด้วยใจที่เหิมเกลิมด้วยใจที่เหิมเกลิมถือสู่เล่นเที่ยวสำราญเที่ยวไปก็ไม่นานออกจากบ้านถึงเมืองกายเจอรักที่ผูกพันแต่รักนั้นอันตรายคุณรางจังใจร้ายเป็นคู่แข่งแย่งไปครองมีเงินมีที่ดินมีทรัพย์สินนั้นมากมายคนฝากทางแม่ยายเอาของลายพร้อมเงินทองโอ้หนักอกเด้ทุกวันน้ำตาไหลนองว่าใจเป็นของเจ้าของแต่มีแม่ผู้บัญชาแต่มีแม่ผู้บัญชา โอ้ยเด้น้องแม่น้องแม่ก็ตามมาสั่งนาสั่งนาไปหยิบปันใดในหัวใจนั่งยังมีหักมีหักต่อกูรู้เท้าคิดถึงข่าวแค่สัญญาไว้ยาไว้ในส่วนคือว่าคือว่าคือว่าครูรู้ปลุกมาเอาไว้ป่าบักเงาตั้งแต่เศร้าแต่เศร้าเท่าคำในส่วนละพ่อสมควรละแต่ถึงเวลาเวลาสั่งคำขี้คอยกูรู้อ้อยนี่ก็นุ่งนั่งหัวเบากันนี่นัวเสียงอ้อยเสียงอิน เสียงอินเสียงอินอาก็ดิ่งเอาแผ่นฟ้าแผ่นฟ้ามาให้เป็นพยัญสองเก้าตาละบนบอกสัญญาสาตุสาเทวดาอินพงอินพมมันสวรรค์ปานไว้ด้วยว่าใจนี่ขันสองนอใจมัน บัดนี้หันลงมาทั้งกาฬสินธุ์ในใหญ่ดอกแก้วฟัง
สอยสอยนกแต่แต่บินความปลายกุง หมอแค่ลงพุ่งค่อยหน่อยหำย้ายนี่ก็สอย
แม่นบ่เธอ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยไม่ได้ก็ต่อยเอา